จำแทบไม่ได้จริงๆ เมื่อนักร้องสาวเสียงทรงพลัง อย่างแก้มวิชญาณีเปียกกลิ่น ปล่อยคลิปเต้นสุดปัง ที่ทำเอาโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ กับชาเลนจ์ไวรัลจากเพลง When I'm With You feat. Tyla ของ ลิซ่า BLACKPINK ที่กำลังมาแรงสุดๆ ในตอนนี้ ในคลิปดังกล่าว แก้มโชว์สเต็ปท่าเต้น ทุบสะโพกก้มเก็บของแบบเต็มฟอร์ม แต่ไม่ได้มีแค่นั้น เพราะเจ้าตัวยังใส่ลูกเล่นน่ารักเข้าไป ทั้งการหยิบกระเป๋า อุ้มแมว และที่ทำให้ทุกคนใจละลาย คือการอุ้มหลานสาวตัวน้อยในจังหวะเต้นไปด้วย ความกลมกล่อมของความแซ่บและความอบอุ่นที่รวมอยู่ในคลิปเดียวทำเอาแฟนๆ กดไลค์กันรัวๆ ไฮไลท์อีกอย่างที่หลายคนโฟกัสคือ ลุคผมสั้นสุดปัง ที่หลายคนสงสัยว่าตัดจริงหรือวิก แต่ที่แน่ ๆ คือ แก้มดูเปลี่ยนไปแบบสวยจนน่าตกใจ เสริมด้วยชุดเดรสสีแดงแรงฤทธิ์ที่ดึงออร่าความแซ่บออกมาเต็มพิกัด งานนี้บอกเลยว่าจำแทบไม่ได้ แต่ตกหลุมรักอีกครั้ง คลิปนี้ไม่ได้เป็นแค่การเต้นคัฟเวอร์ธรรมดา แต่คือการส่งพลังบวก ความมั่นใจ และความสนุกสนานในแบบของแก้ม ที่ไม่ว่าจะอยู่ในลุคนักร้องสายพลัง หรือบทบาทไหน เธอก็สามารถเอาอยู่ได้หมด แถมยังทำให้คนดูยิ้มตาม และรู้สึกมีความสุขได้เสมอ ใครยังไม่ได้ชมคลิปสุดปังนี้ รีบไปดูให้ไว เพราะแก้มวิชญาณีคนนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่คือแม่ตัวจริงทำเรื่องร้อง เต้น และลุคใหม่ที่เซอร์ไพรส์แฟน ๆ แบบเต็ม10ไม่หัก